หก ขั้นตอนขับรถลุยน้ำท่วม By คำนางมิตซูป้ายแดง
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เซลนางนะคะ จากมิตซูอุบลออโตโมบิลค่ะ วันนี้นะคะนางจะแนะนำนะคะ หก ขั้นตอนนะคะในการขับรถลุยน้ำท่วมนะคะ ไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แนะนำให้ปิดแอร์นะคะ เพราะว่าตัวพัดลมระบายความร้อนนะคะ อาจจะตีน้ำเข้าห้องเครื่องได้นะคะทำให้ไฟช็อตนะคะ หรือว่าใบพัดลมหักได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ จะเป็นเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองหรือเกียร์ L นะคะ ให้ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ รักษาความเร็วให้คงที่ด้วยนะคะ ก็คือไม่ขับเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราขับเร็วไปแล้วนะคะ น้ำที่อยู่ริมฟุตบาทนะคะ ก็จะตีเข้ามาที่ห้องเครื่องของเรานะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ขับรถตามคันข้างหน้านะคะ เว้นระยะความปลอดภัยด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เหยียบเบรกย้ำๆนะคะ เพื่อเป็นการไล่น้ำออกจากระบบเบรกด้วยค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ อย่าเพิ่งดับเครื่องยนต์นะคะ ให้ติดเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการไล่น้ำออกจากระบบท่อไอเสียด้วยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางแนะนำหกขั้นตอนในการขับรถลุยน้ำท่วมไปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่มาดีๆนะคะของข้อมูลนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สถานที่นะคะ มิตซูอุบลออโตโมบิลด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ